สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้เราจะไปเที่ยวงานวัดพี่น้อง ดูวัดอิหยังเพิ่นสิมีพาไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย ไปเบิดแก๊งพี่น้อง
คนข้างหน้า มันไกลหน่อยนะ
อีมุ้ย อีมี่
เออมันมันมันไม่แพง มันไม่แพงมันสี่สิบห้าสิบ
ไปเบิดแก๊งเลยพี่น้อง สาวพิมพ์แล้วก็
เยอะคนเยอะ
อืม พี่มี่แต่งใส่ชุดสวย <laughs> แล้วก็น้องเม้นพี่น้อง โอ้ หมอยศกับ เซฟอาร์มอย่างก่อน
อันนี้ค่ะคือแม่โป้มันเดินนี่เด้อ
มา <laughs> แม่โปมัน <laughs> เออแม่โปใส่ชุดสีดำมันว่ะพี่น้อง เงยมุ้ย
แปดคนนะคะพี่ โอ้
รถสามล้อเขาว่าไปเปล่าเขาว่า เออเป็นงูเมาใช่หรอ
ไม่ไหวนะแปดคนอ่ะ เท่าไหร่รับเจ้าฟ้าเท่าไหร่คะ ค่ะ โอเคนะคะแปดคนเท่าไหร่นะคะ
โอ้เขาย่างแล้ว เงี้ยเดินไปพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดคนพี่น้อง นี่เจ้รถสามล้อ เบิร์ดบ้าว
ไปสองรอบไหม ไม่ไปสองรอบไปรอบเดียวไปไปไปทีเดียวก็ได้ไปสองรอบก็ได้
แปดคนพี่น้อง
มาลองนั่งก่อน เดี๋ยวมึงก่อน
เออขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน แปดคนพี่น้องสามล้อ มามาเบิ่งกับเขามาเบิ่งกับกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนี่ นี่ แปดคนสามล้อพี่น้อง
ขึ้นมา
ไป อ่ะขึ้นรถกันเด้อพี่น้อง อย่ามัน โอ้พี่น้อง เต็มสามล้อพี่น้องเอ้ย
คนพี่น้อง
แปดคน
ไม่ได้ไม่ได้ชิงไม่ได้นะ
แปดคนพี่น้องเอ้ย โอ้ย อะไรพี่น้องไปพ่อไปพ่อกันอยู่วัดพี่น้อง
เขาลงของค่ะ
นี่ เขากำลังลงคลองพี่น้องพรุ่งนี้งานลอยกระทง
ลงลงก่อนลงลงลงจอดตรงนี้แหละค่ะ
นี่พี่น้องเขาก็ลงมาแล้วพี่น้อง แปดคนหมู่
อย่างกลับไปเนาะ
นี่แหละวัด วัด มื่นลอยกระทงพี่น้อง อันนี้วัดยังพี่มี่ ฮะ
ไปดู
วัดแก้วฟ้าพี่น้อง
วัดแก้วฟ้า
วัดแก้วฟ้า
เพื่อนหนู
มาครั้งแรกพี่น้องเขาก็ได้ อืม เขากำลังสีลงของพี่น้อง ลงของเตรียมของไว้ขายมื่นอะไรพี่น้อง ลอยกระทงพรุ่งนี้
ปลาไม่ไม่เห็นหรอกต้องตอนกลางวันบอกให้ปลากลางวัน พรุ่งนี้เลย
นะเด้พรุ่งนี้เพิ่นว่าจะค่อยมา
ปลาไม่เห็นหรอก เดี๋ยวหามหล่อนี้เดี๋ยวจะพูดว่าพระเจ้าไว้มีอะไร นี่
อืมเบิ่งก่อนกระเทินมาแหละ โอ้เหือพี่น้อง เหือป่า หมู่ท่านมีงานก็พากันมาพี่น้องเอ้ย มื่นมาใหม่กันวะ มื่นลอยกระทง อืมเพิ่นมาถ่ายรูปเลย อืม อืมเออ มันลง TikTok
มาแล้ว
พี่มี่ลง TikTok
มาแม่เดี๋ยวแบบไม่ไปเห็นอะไร แล้วก็มันมันตอบให้
เขาเฮ็ดงานกลางคืนพี่น้องฟังนะ
เขาจนว่าถ้าถ้าพี่อยากพูดอะไรก็พูดเลยค่ะ เฉยๆเขาเมื่อยอดอันนี้มันเขาจนว่าเขาจนว่า
โอ้ เฮ็ดงานกลางคืน
อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็โอเคหนูออกไปเองค่ะ อืมครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยที่ ข่อยให้ให้เพื่อนเห็นเออมุ้ยเลยอย่างว่ามาอยู่
กกจำปา อืม มันถ่ายรูป <laughs> บ่มีงานเนาะมามื้ออื่น
มองไม่เห็นเลย
ห่วยอย่างมาทามาของคุณบ่ฝากอย่างเขาก็เซยอยู่ได้
นี่เดี๋ยวเพิ่นเล่น TikTok พี่น้อง พี่มี่
ถ่ายด้วย ถ่ายแล้ว โอ้ยเหนื่อยอดอันนี้ไม่ชอบบอกเขาเขาบอก
โอ้เรือพี่น้อง โอ้ ได้ยินแต่เสียงพอไผขมิมขมิมอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่มัน
ไปไป ไป แล้วก็แต่งตัวงามบ่งามเนาะ <laughs> แต่งตัวมาเที่ยวงาน มื่นโพ
ไปไหน ไปไหน
ไป
กลับบ้านเหรอ
อืม ไปวันนี้จะพากันกลับแหละพี่น้อง
ถ่ายรูปไปแล้วเนี่ยป้าสุดเปิดในรูปแล้วขยามว่าแต่แบบเขาบ่ได้
อ๋อ
มาถ่ายเขาคุณ
นี่ซ้ำล้อมันก็ยังถ่าอยู่พี่น้อง ถ่าเมื่อส่งอีกฮะ
โลตัสบ่
แล้วแต่ เออแล้วก็ไป
โลตัสกี่ทุ่มแล้วดูก่อนดูนาฬิกาก่อน ไม่ ไม่ถึงแปดโมง
หนึ่งทุ่มสองทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่ม ทุ่มสี่ทุ่มสิบ สามทุ่มกว่าเขาไล่คนออกแล้ว ผมบอกให้
ตอนนี้ทุ่มครึ่งค่ะ
น่าสิบคน
อ๋อโอ้สงกรานต์ลาหกสิบอันนี้แปดคน
เขานั่งท้ายเล่นกัน
อืม โอ้สาวพิมพ์นั่งก่อนโม นั่งบอนสบายเนาะ
ไปแล้ววะ จะไหนแกอยากนอนมาเห็นทำมาเห็นเห็นงาน
บ่ไปก็บ่ไป
ไปกับเอิญเข้ามาไหม
ไปบ่รู้บ่ไปบ่ไปกันมานอนดูแค่ไปอยู่นี่นี่มา
ไปทางใดอีก เขาหลีไปแถวหองนะวะลอยแถวนั้น
เขาร้อยวะเนี่ย
แถวซอย วัดอันนั้นเขาเขาลอยไหม
จบคลิปในรถตู้นี่เด้อพี่น้องเอาละพี่น้องจบคลิป เอาละพี่น้อง จบคลิปไปเท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี